ถามหลวงพ่อนะครับว่าผลกรรมที่หลวงพ่อได้สร้างทำไว้ตอนวัยเด็กเนี่ยแม้หลวงพ่ออยู่ในเพศบรรพชิตเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคร่งครัดเนี่ยหลวงพ่อได้รับผลกรรมอะไรบ้างที่ทำไว้ตอนเด็กมาสนองตอนที่หลวงพ่ออยู่ในเพศบรรพชิตเป็นพระนะครับ
ขอเจริญพร โยมคุณหมอ อาตมาคิดว่าเรามาเป็นพระแล้วจะไม่มีเวรกรรมกรรมตามสนองแน่ จะเป็นพระหรือจะเป็นเศรษฐีพ่อค้าคหบดีองค์พระมหากษัตริย์ที่ไหนก็ตามถ้าทำกรรมต้องรับกรรมเท่านั้น อาตมามารู้ว่าตอนเป็นพระเมื่อก่อนนึกว่าเราเป็นพระแล้วมันจะไม่มีเวรกรรมเป็นพระในตัวดีนักนะตัวตกนรกได้ง่ายแต่ถ้าไม่สร้างความดีในขาพระเราจะไม่สามารถจะรู้ได้ ที่อาตมาสร้างกรรมไว้มาเป็นเด็กตอนหักคอนกรับจ้างต้มเตาแล้วก็สาบานกับยายไว้แล้วเอาข้าวไปถวายพระเอาไปกินซะเอง เราคิดว่ามันไม่เป็นอะไรนะ ก็เรื่องพระเนี่ยเอาข้าวไปให้มันกินทำไมนี่คิดมาเป็นเด็กกินซะเองสบายมากดีพระเดี๋ยวก็จะไปเป็นผัวใครคิดอย่างนั้น เลยเนี่ยกรรมมาชัดตอนเป็นพระ อาตมาคิดว่าเวรกรรมไม่มีจริงแต่มันมีจริงซะแล้วสิพี่น้อง คุณหมอเอ้ยมันมีจริงซะแล้วขอเล่าเรื่องต่อไปนี้อาตมารู้เรื่อง ล่วงหน้า6 เดือน มาเป็นเจ้าวาดนี่เราไปเจริญกรรมฐานในป่าในดงสะสมสติเข้าไว้ สตินี่บอกกรรมได้ สะสมสติสัมปชัญญะเก็บไว้ในหน่วยจิตคอมพิวเตอร์ เหมือนเกลี่ยเก็บไว้ในจิตจิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไม่ได้เป็นนานเหมือนเทปบันทึกเสียง มันไม่มีตัวตนที่จะคลำได้มันแสดงออก บอกแล้วว่าพระคุณเจ้า พรุ่งนี้ใช้นี่เต่า พรุ่งนี้ใช้นี่เต่า ที่ทำกรรมมาเอ๊ะเต่าอะไร ลืมไปแล้ว ขอฝากไว้พี่น้องชาวไทยบอกไปบอกคุณหมอไปบอกทุกคนถ้าสะสมหน่วยกิตเข้าไว้แล้วมีทุกข์ถึงจะออกมาแก้ถ้ามีความสุขไอ้ความแก้มันจะไม่บอก เพราะละเริงหลงไปถ้าหากว่าสร้างความดีมาอะไรมันจะบอกออกแก้วันนี้มีทุกข์ เลยก็ได้ความว่าพรุ่งนี้จะไปร้านเบเต็กเสง อยู่บางปะอินยังมีตัว ยันยานคือเจ้าชินวลร้านเบเต็กเสงเขาเป็นโรคปวดท้องหรือจะเป็นมะเร็งอะไรไม่ทราบต้องผ่าท้องอาตมาต้องไปเยี่ยมแน่ๆนี่บอกล่วงหน้า บอกพระคุณเจ้าพรุ่งนี้ใช้นี่เต่า นึกได้ทันทีว่าเราไปต้มเต่ามาอยู่มัธยม2ไงล่ะ แม่ จำความหลังได้ ไอ้สติตัวบอก ขอบอกด้วยคุณหมอไม่มีสติไม่บอกไม่ได้ เลยก็ต้องตกลงเอาครูไปด้วย พวกไปขึ้นรถกันไปแถวหมดมีรถตอนนั้นมีรถปิกอัพจ้างเขารถที่ตลาดตะบางเองไปกันเต็มรถหมด อาตมาจะขึ้นรถสังหรณ์ใจสติบอกอย่าเอาไปนะตายหมดนะ ถนนเอเชียกำลังเสร็จใหม่ๆมันลื่นฝนตกเราไม่รู้ลอยมาหมุนเลย หมุน6 เมตร 5-6 ชั้นรถเลื่อนบี้หมดเลยอาตมาต้องขลุกขลักอยู่รถ ปวดแสบปวดร้อนมา6 เดือน ร้อน6 เดือนเลยไม่ต้องไปหาหมอต้องทรมานอย่างยิ่งเลยในชีวิตของอาตมานั้นถึงจะรู้ว่าเวรกรรมไม่จริงเนี่ย จะเป็นพระอะไรก็ต้องโดนสร้างความดีต้องมีกรรม เหมือนพ่อค้าแม่ค้ายิ่งขายได้มีคนมาทวงหนี้ฉะนั้น มีประโยชน์มากอันนั้นลดก็ความไปดังที่กล่าวมาอาตมาต้องมาทรมานตัวเองและเจริญกรรมฐานแผ่เมตตาให้เต่าจึงค่อยๆยังชั่ว ถ้าเราทำกรรมไว้กับเต่า มีวิธีแก้โดยแผ่เมตตาให้เต่าอโหสิกรรมอย่าวัวสร้างเวรกรรมเลยเต่าเอ้ยตอนที่ข้าพเจ้าเป็นเด็กข้าพเจ้าไม่รู้จริงๆข้าพเจ้าเจตนาจะต้องเป็นบาปข้าพเจ้าอยากได้1 บาทเท่านั้นเองแล้วค่อยๆหายไปเลย ค่อยๆหายไปหายไปโดยปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตามที่กล่าวมาเวลาการต่อมา อาตมาก็ มีสติบอก6 เดือนมันข้างหน้าพระคุณเจ้า วันที่14 ตุลา เที่ยง 45 2521ท่านจะคอหักตาย ท่านจะอุบัติเหตุ แล้วก็ท่านจะหมดอายุ เอ๊ะตกใจ เหตุใดต้องคอหักด้วย เรานี่บวชมาในศาสนาเนี่ยไปเดินธุดงค์ก็แล้วเจริญกรรมฐานก็แล้วทำไมต้องไปให้คอหักอีกแล้ว เราเป็นพระภิกษุไม่เคยทำบาปกรรมตอนเป็นพระ แต่ประการใดทำไมคอหักไอ้สติบอก พระคุณเจ้า ตอนอยู่มัธยม3จำได้ไหม นี่บอกตรงนี้บอกตรงลิ้นปี่นี่ มันสังหรณ์ขึ้นมาว่า ไปหักคอนกและถกหัวนก ท่านจะต้องมรณภาพในวันที่14 ตุลาเป็นวันของท่านยมทูตกล่าวแล้ว ต้องรับกรรมในวันนั้นอาตมาก็ นึกจะเชื่อขึ้นบางเนี่ยเพราะตอนเต่าลดความมาทีแล้ว จดเข้าไว้ อาตมาก็ไกลมาแล้วก็บอกญาติโยมไว้ขอเปลี่ยนสะพานนะ อาตมาก็เล่าให้ฟังว่าใครเอาเงินวัดเอาเงินวาไปเอามาคืนให้หมดนะ อาตมาขอเสียสละ แล้วขอสละตัวออกจากเจ้าวาดเพื่อลามรณภาพต่อไป ในเวลาการต่อมาวันที่14 ตุลา คืนแพทย์หมอพยาบาลศิริราชมาเลี้ยงเพลที่วัด ตอนสมัยโน้นอาตมาก็ขอเจริญพรว่าขอรีบไป จะเดินทางไปที่ลพบุรีไปประชุมเจ้าคณะอำเภอที่วัดกวิสลารามจังหวัดลพบุรี เลยมีนาวาตรีว่าเกศแก้วคนหนึ่ง ใส่เสื้อขาวนุ่งเกงขาวมาทำบุญที่นี่ขอโดยสารไปด้วย อาตมาก็ดูเห็นหนอ ต้องตายพร้อมอาตมาหนอ คอไม่มีแล้วหนอ ต้องตายพร้อมอาตมาแน่นอนขึ้นรถ ไปด้วยกัน ออกจากที่วัดพวันนี้เวลาเที่ยง 35 นาที ไปถึงหลังตลาดปากบางเที่ยง45 นาทีรถทันจิตทัวร์ทันจิตนครสวรรค์วิ่งเข้าชนทันทีปเลี้ยง นาวาตรีว่าจะแก้วกระเด็นขึ้นไปหลังรถบัสทันทีตกลงหลังรถบัสเลยไอ้ซี่โครงนี่เสียบตับ ไหลอากาศต่อมาก็มรณภาพจริงอย่างที่จะมาว่าไหมแล้วอาตมาก็กระเด็นจากรถไป20 วา20 วาคอพับตรงนี้ลงไปอยู่ที่หน้าอก อยู่ที่หน้าอกนี่เลย แล้วโชเฟอร์สลบไม่พูด แล้วรถปิกอัพพังหมดทั้งคันเลย พังหมดทั้งคันแล้วรถทัวร์ทางจิตไปไม่ได้หม้อน้ำแตก แล้วก็ข้างหน้าแตกหมดดังที่กล่าวมาอาตมาก็พูดได้ แปลกตรงนี้นะได้ประสบการณ์มาพุทโธไม่ได้เนี่ยที่เราไปถกหนังหัวรถใช่ไหมนกใช่ไหม ถกหมดเลยเนี่ยนี่ยังเป็นแผลเป็นอยู่เนี่ย แต่เขาเย็บดีเขาเย็บดีมาก ถกไปทางหลังหมดถกไปทางหลังหมดเลยแล้วเลือดเต็มจมูกเลยพุทโธได้เหรอ แล้วเสลดเต็มคอเลยอาตมามีมือดีอยู่มือก็ยกขึ้น หลังได้จับหัวขึ้นมา มองดูไม่เห็นเนี่ยเห็นจะหมอก หูไม่ได้ยินเลยได้ยินว่าเหมือนรับโทรศัพท์ทางไกลเหมือนโทรศัพท์มือถืออย่างนั้นตูชาตูชาไม่รู้เรื่องอาตมาก็บอกว่าโยมช่วยด้วย โยมช่วยด้วยช่วยอุ้มหน่อย โยมไปดูกันเต็มถนนหมดโยมพูดว่าไงอะไรจะให้ช่วยหัวเละหูคอหักเลยยังจะเสือกพูดได้เหรอยังเสือกพูดได้เหรอจนตำรวจทางหลวงมา แค่พูดได้ไม่ตายตำรวจทางหลวงจึงจะไปช่วยอุ้มขึ้นมาใส่รถแล้วรถนั้นเป็นรถทำอิฐจะเดินทางไปโรงพยาบาลสิงห์บุรีต่อมาก็นั่ง แล้วที่นั่งเนี่ยก็หม้อรถมันอยู่ที่ตูดต่อมาก็จับนี่ไปด้วยรถก็วิ่งไปถึงวิทยาลัยเกษตรตรงนี้ เสียงประหลาดดังขึ้นเต่านี่สำคัญมากตามมาอีกฮะเต่าตามมาว่าไงเต่ามันบอกสมน้ำหน้าเดี๋ยวกูจะซ้ำสมน้ำหน้าเดี๋ยวกูจะซ้ำหัวเต่าโผล่ขึ้นมาตั้ง20หัวที่เราใส่หม้อไปมาหมดเลย แหมใช่นี่มันยังจะตามมาลาวีอีกเหรอ ซ้ำ ซ้ำ สมน้ำหน้าเดี๋ยวกูจะซ้ำพอเต่ามันพูดกันว่าสมน้ำหน้ากูจะซ้ำมึงสมน้ำหน้ากูจะซ้ำมึงอัศจรรย์เต่าพูดได้พอพูดขาดคำปั๊บน้ำตรงนี้พุ่งขึ้นไปเลยหม้อน้ำไอ้คนโชเฟอร์เขาบอกว่าไอ้รถตรงนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วไอ้ฝาน้ำเนี่ยมันหลุดเอาผ้าอุดไว้ พอเต่าพูดไปแล้วไอ้นี่มันหลุดน้ำพุ่งเอาอาตมาตลอดไปเลยถึงโรงพยาบาลนั้นที่กลับมา พอถึงโรงพยาบาลแล้วสรุปไปฉากไปว่า หมอตรวจ นายแพทย์สมหมายทองประเสริฐยังมีชีวิตอยู่เป็นหมอใหญ่ สิงห์บุรีนี่เองเอาเข้าฉายเสลพอฉายเสลแล้วไม่มีหวังคอขาด ก็กระซิบกับญาติโยมว่าเอาไปวัด ทำศพได้ อาตมาได้ยินแววๆได้ยินว่าเอาไปทำศพ แล้วก็ หมอใหญ่สั่ง บุรุษพยาบาลด่วนเอารถมา รถนอน ไม่มีหมอนยังจำภาพนั้นได้ วิ่งเข้าห้องไอซียูไปเย็บ เย็บแล้วล้างเลือดล้างอะไรซะก่อนนะล้างเลือดแล้วก็เอากลับวัดได้ หาพิพาทมอญได้ พอได้ยินพิพาทมอญก็ กูตายแน่แล้ว พิพาทมอญ ไม่เป็นไรโซ่ ต่อไปพอใส่รถปั๊บอาตมายกด้วยมือ ทำท่าให้ดูสาธิต เดชะบุญกุศล ท้าวเวสสุวรรณผู้เจ้ากรรมในเวรข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้า ใช้เวรกรรมมนุษย์หมดแล้วข้าพเจ้ายินดีที่จะเดินทางไปด้วยสัมปรายภพ ถ้าข้าพเจ้าใช้หนี้มนุษย์ไม่หมดแล้วขอยืนยันต่อท้าวเวสสุวรรณเจ้ากรรมในเวรของมนุษย์ จงให้ข้าพเจ้ากลับมาแก้ตัวใหม่เถิด ข้าพเจ้าจะสร้างกรรมโดยใช้หนี้มนุษย์ให้หมดไป ชาติหน้าข้าพเจ้าจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วโลกมนุษย์นี้คุณหมอมีแต่ขี้เกียจ มีแต่ขี้โกงมีแต่ขี้อิจฉาริษยาจริงหรือไม่ ขอเจริญพรอย่างนั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้ไอ้บุรุษพยาบาลก็ใส่รถ พอดีห้อง เอ็กซเรย์มันเป็น ไอ้ประตูเหล็กมันมีราง ไอ้บุรุษพยาบาลทุกคนก็สอยพลูดรถตกล่อง คอติดเลย คอติดเลยนี่พูดตามหลัก แต่อย่าถือว่าจะมาพูดคำหยาบเอาคำนั้นมาพูด ไอ้บุรุษพยาบาลพูดไอ้หากูนึกว่าตายหาไปแล้วรถตกล่องไอ้คนหนึ่งบอกเป็นพระกูถ้ากูไม่สายตกล่องมันจะฟื้นได้ยังไง นั่นแน่เราต้องเสียพระสมเด็จวัดระฆังไป2 องค์ให้มัน